ครูอ้อมแสดงด้วยไหมคะ อ๋อไม่นะคะ โอเค เสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะค่ะเป็นขวัญกำลังใจเลยค่ะสู้ๆลูกอ่าเริ่มได้เลยค่ะ
พ่อเจ้าอยู่หัวของหนู หนูเคยแงนดู รูปพ่อ ถามแม่ ว่าใครกันหนอ เห็นแม่และพ่อ กราบบูชา แม่จับมือสองของหนู พนมและชู แงนหน้า สอนว่า พ่อเป็นพ่อฟ้า ปกครองชาติมากว่าหกสิบปี บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุข หนูเล่นสนุก ได้ทุกที่ พ่อสอนให้รู้รักสามัคคี หนูต้องทำดี ตามคำพ่อสอน พ่อเจ้าอยู่หัวของหนู หนูจะไม่รอ โตก่อนหนูจะ ทำตามพ่อสอน ไม่เกไม่อ้อน เป็นคนดี